โอ้เออกำลังไปเดี๋ยว กำลังตั้งกล้องได้ มันสิกัดบ่ จะมีใครเข้ามาชมไหม ไม่มีใครมาชมเลย ตอนเราขับรถมาเราขึ้นไลฟ์มีคนดูสิบคนลงไลฟ์เขาหนีหมดแล้ว เสียงมันสิเบิดแล้ว สวัสดีค่ะ นั่น ต้นนี้
เออ
<laughs> ต้นเขียวๆนี่
มีอยู่ฟงหน้าสีดองบานอยู่อะ
มันจะมีดอกบานอยู่
อ๋อ โอ้ นั่นดิ
แวกเข้าไปหน่อยนึง
เพราะว่ามันมีสองรุ่นจ้ะ จะมีสองรุ่นนะรุ่นบานกำลังมี
โอ้ อืม
กำลังบานก็มี
ทุกคนคะ ไม่มีใครมาดูเราเลย <laughs> สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง นันนี่ เจ โอ วัน Official นะคะ พี่น้องคะ สิพามาเบิงทุเรียนภูเขาไฟ อันนี้คือ สองปีสิบเดือนนะคะ น้องตั้งท้องแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิงค่ะ นี่ เราปลูกในเนื้อที่ห้าไร่นะคะ พี่น้อง อันแย่กล่องค่ะไปเบิง โอ้ มันจะบัง นี่ค่ะ ดอกบานแล้วน้องตั้งท้องแล้วนะคะ เห็นบ่ค่ะ นี่ วิธีการปลูกของเพิ่นก็คือ เพิ่นจะปลูกต้น ให้มันเป็นต้นคู่เนาะ อันนี้ปลูกคนละปีเนาะ
มันจะมีต้นพันธุ์กับต้นเม็ด
โอ้ ต้นพันธุ์กับต้นเม็ดเพิ่นว่า
ต้นนี้คือจะเป็นต้นเม็ด
ต้นเม็ด หมายถึงว่าเอาเม็ดมันปลูกอะเหรอ
มันจะปลูกสอง แม่นจ้ะจะเพาะจะเพาะใน
อ๋อ เพาะเพาะ เพาะเม็ดมัน
เพาะเมล็ด เอาเมล็ดมาเพาะจะเป็นต้นกล้า พอมันเป็นต้นกล้าขึ้นก็มาปลูกเทียบกับต้นพันธุ์
อืม
มันก็จะโตไล่เลี่ยกัน ถ้าต้นไหนมันโตเร็วก็ทาบยอด
สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ
มันจะมีเห็นบ่มันจะได้กลิ่นหอมคือดอกลำไย
อืม
ถ้ากินถ้ากินดอกมันจะหอมประมาณนี้
อืม
แล้วมันจะส่งกลิ่นหอมประมาณช่วงตะวันตกดิน มันจะมีกลิ่นหอมของมันเลย
เออ ช่วงตะวันตกดินพี่น้องจะเป็นกลิ่นหอมของมัน ต้นเพิ่นส่ำนี้หนึ่งพี่น้อง เขียวขนาด <laughs> ออกดอกแล้วนะคะ สวัสดีคนดูหนึ่งท่านนะคะ มีผู้ใดจะเข้ามาเบิ่งนั่นนี่บ่ เดี๋ยวดึงกล่องออกก่อน สวัสดีหนึ่งท่านนะคะที่เข้ามา เดี๋ยวกางขากล่องก่อนพี่น้อง พี่น้องคะนี่คือต้นทุเรียนสองปีสิบเดือนค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นออกดอกแล้ว ออกดอกแล้วนะคะน้องออกดอกเพิ่นท้องแล้วค่ะพี่น้อง ก็คาดว่าปีนี้จะเอาหน่วยค่ะ ในเนื้อที่ห้าไร่นะคะ โอ้สิบห้าไร่เว้าผิด <laughs> เจ้าของเจ้าของบ่ได้มาเบิ่งโดนเนาะให้คนอื่นเบิ่งก็หลงหน้าหลงหลัง <laughs> นี่พี่น้อง เพิ่นออกดอกละต้นนี้คือ โอ้มันจะส่ายไปส่ายมาแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ต้นอันน้อยๆนี่ค่ะใส่ใส่อันเขาเอิ้นหยังใส่ในทุเรียนค่ะ เอาไปเพาะ
เม็ดพันธุ์
เม็ดพันธุ์เอาไปเพาะ เพาะแล้วที่นี่
น้อง
ต้นนั้นใส่ต้นพันธุ์ค่ะ
ไหนที่มันห้าต้นนั้นปะ
นี่ค่ะ
อืม
เดี๋ยว
อืม
นี่ต้นนั้นที่ทาบ
มันก็ออกดอกนำบ่
ที่ทาบใหม่ๆอ่ะ
อ๋อทาบใหม่ๆ
ฉ่ำเศร้าตัวนี้
บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง
ไอ้ต้นนั้น
บรรยากาศดีแรง
มัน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 มาช้าไป
อืม
ตะวันมันลงเร็ว
เออ นั่นติล่ะ
ต้องมาสักห้าโมงอ่ะห้าโมงครึ่งอ่ะ
น้อ โอ๊ย บรรยากาศ กำลังงามๆ
มันไม่ได้ปัดดอกมันเนี่ยตอนกำลังบานเชิงเนี่ย
เอาลูกไอ้ของมาปาดดอก
เนี่ย กำลังบานเลยเนี่ย
อืม พี่น้องคะ อันแสงมันเบิดแล้ว มาช้าโพดนี่ค่ะ สองปีสิบเดือน เพิ่นเพิ่น ท้องแล้วกำลังออกดอกเดี๋ยวจะให้พามาเบิ่ง
หัวเลือใหญ่นั่น
หือ
ต้นหัวเลือยังไงนั่น
หัวเราะเยนั่น นี่ ออกดอกแล้ว บัดนี้ออกดอกแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดเพิ่นก็จะบานก็จะหล่นออกมันก็จะเป็นหน่วยบ่ค่ะ
เออใช่มันจะเป็นหางแย่ก่อน
อ๋อ หางแยกก่อน ต้นนี้ อันนี้สิ เอาลูกมันไว้ไหม
เอ๊ะถ้าถ้าติดก็เอาไว้แหละ
ถ้าติดก็เอาไว้
เออ
มันจะได้ประมาณสักกี่ลูก
เออ ให้มันลูกหนึ่งให้มันได้ก่อนเนอะ
<laughs>
ถ้ามันติดมันก็จะเพิ่มก็ได้น่าจะติดชุดสองอ่ะชุดแรกไม่น่าจะติดนะ
อืม
น่าจะติดชุดสอง
ชุดสอง
ผมไม่ได้ปัดมันเนี่ยมันมีอยู่กับปุงหนึ่งที่ออกก่อนเขา
อ๋อ เราต้องปัดดอกก่อนใช่ไหม
อ่าต้องปัดดอก
มันมืดแล้วพี่น้องมาบ่ทันแสง ต แสงตะเว็นตกดินแล้ว
แต่วันเนี้ยแสงดีนะ
อืม มื้อนี้แสงดี
จะมาช้าไปนิดนึง
บ่ว่าสิมาแต่ โดนโดนแล้ว จักอิหยังงานหลายโพดก็เลยบ่ได้มา
ตังกี้อะแสงอะกำลังสวยเลยเรากำลังตัดหญ้าโอ้กำลังเลยอะ
พี่น้องในเนื้อที่สิบห้าไร่นะคะ โอ้ มันมืดแล้วพี่น้องเฮ็ดจั่งใดมาช้าโพด นี่ค่ะ ต้นก็จะประมาณนี้ค่ะ ออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกแล้ว เพิ่นจะใส่วิธีการสปริงเกอร์ เดี๋ยวจะให้เบิ่งลำต้นค่ะ เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะคะ บ้านนั่นนี่เองค่ะ นี่ค่ะต้นเพิ่น เพิ่นจะสูงคักพี่น้องต้นใหญ่แล้วเด้ ออเดอร์มาเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นเพิ่นก็จะเสมอกันค่ะพี่น้อง เสียดายว่านั่นนี่มาช้าโพด เพราะว่ามื้อนี้งานหลายค่ะ เพิ่งจะออกมาสวน สวัสดีสองท่านที่เข้ามานะคะ เนื้อที่สิบห้าไร่ค่ะ ทุกคนคะ เพิ่นก็จะปลูกกล้วยแซมนำ นี่ค่ะ อู้ย มันมืดแล้วเสียดายค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสระพักน้ำค่ะ กล้องจะส่ายไปแน่ เพิ่นตัดหญ้า ทางนี้บ่ทันมืด สวัสดีสามท่านที่เข้ามานะคะ มันมืดแล้วพี่น้อง นั่นนี่มาค่ำ มาสวนค่ำ จะป้าอวดค่ะพี่น้อง ต้นทุเรียนสองปีก็คือเพิ่นออกดอกแล้วนะคะ ออเดอร์มาเลยนะคะ <laughs> เป็นทุเรียนภูเขาไฟ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เป็นเนื้อที่สิบห้าไร่เด้อค่ะพี่น้อง เราจะพาไปชมสระกัน มันมืดละตอนขับรถมาแสงกำลังดีดี
น่าต้องมาหอนหาโมง
เออ นั่นล่ะ
ห้าโมงห้าโมงมานั่งเก็บตัวได้เลย
ข้าแต่ตั้งกล้อง สวัสดีครับ นี่ สวัสดีค่ะ นันนี่บุ๋มมี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่บุ๋มมี่ค่ะ พามาชมสวนทุเรียนค่ะ มันมืดละค่ะพี่บุ๋มมี่ นั่นออกมาสวนคำโพด
เปิดหัวสวนเปิดหัวสวนเลย
เป็นนี่ค่ะพี่น้อง อู้ อยู่บ้านนันนี่ค่ะ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ไว้มันออกหน่วยมาเที่ยวเด้อค่ะ นี่จะอวดนะคะ มีน้อยแต่อยากอวด พี่บุ๋มมี่ มันออกดอกแล้ว นี่ค่ะ ตั้งท้องแล้วนะคะ มันมืดๆเนี่ยจังหน่อยพี่น้อง บรรยากาศดีค่ะ แม่นค่ะ พี่บุ๋มมี่ นี่ค่ะ เนื้อที่สิบห้าไร่ค่ะ เพิ่งปลูกได้สองปีสิบเดือน ออกดอกแล้วนะคะ ต้องไปลองชิมแล้ว ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีทั้งเจ็ดท่านนะคะ พี่น้องมัน มันมืดเพราะว่านั่นลงมาสวนคำโพด แต่บรรยากาศดีค่ะค่ะ ต้นเพิ่นก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ ต้นสูงแล้วนะคะ สวัสดีทั้งหกท่านค่ะ คอมเมนต์มาเลยค่ะ มืดๆจักหน่อย ออกมาสวนคำโพดงานหลาย เป็นทุเรียนนะคะ อ่า ความรู้ก็คือว่าเพิ่นจะปลูกต้นหนึ่งเป็นต้นพันธุ์ต้นหนึ่งเอาเม็ดมาเพาะนะคะ เพื่อจะให้เพิ่นเลี้ยงดึงกันนี่ค่ะ พี่น้องต้นสองปี สองปีซ้ำขาโต้ยละค่ะ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ขึ้นไปจากสวน ก็จะไปนั่งกินหมูกระทะ ทุเรียนหมอนทองค่ะ กับก้านยาว ปลูกทั้งหมดสิบห้าไร่ค่ะ พี่บุ๋มมี่ แต่ว่าตอนนี้กำลังได้สองปีกว่าสิบเดือนค่ะ แต่ว่ามีต้นหนึ่งเพิ่นออกดอกแล้ว กะกะว่าจะเอาไว้ นี่เห็นดอกบ่ค่ะ เขียวคัก <laughs> ระหว่างต้นก็จะปลูกโหระพา ไปค่ะ จะพาไปเบิ่งบ่อ บ่อน้ำที่เพิ่น อ่า เป็นบ่อพักน้ำที่ไว้สำหรับรดสวนนะคะ บรรยากาศดีมากๆ พี่น้องเสียดายบ่ได้เห็นบรรยากาศของตะเวนตกดิน มาค่ำโพด ดีๆค่ะ แม่นค่ะ ก็จะปลูกนี่ค่ะ โหระพา ไว้ข้างๆต้นเพิ่นนำ ตะไคร้ ซ้ำต้นเพิ่นใหญ่ไหมค่ะ มะละกอนะคะ แต่ว่าทุเรียนนั่น สิบห้าไร่ค่ะ สวัสดีหนึ่งท่านที่เข้ามานะคะ นั่นนี่บ่ได้ไปอั่นคอนเสิร์ตนำเพิ่นดอกเด้อค่ะ เพราะว่า อั่น หลังจากเปิดฤดูกาลมาแล้วก็สีเป็นไข้เนาะค่ะ เลยบ่ได้ไป กลับมาบ้านนะคะพี่น้อง มาบ้านก็เลยมาสวนทุเรียนค่ะ สวัสดีพี่ผู้บ่าวคนแรกค่ะ โอ้ยมันยังบ่ทันได้ออกหน่วย มันกำลังเป็นดอก ไว้มันออกหน่วยมาซิมเด้อ โอ้นั่นยางนั่นก็เซาหาบหาบ เป็นเกร็ดความรู้นอก เป็นเกร็ดความรู้ใหม่ อ๋อ นี่ค่ะก็จะปลูกกล้วยไปนำ นี่ค่ะต้น ต้นเพิ่นก็ใหญ่แล้วประมาณนี้ค่ะ แต่ว่ามันหม่องมังหัน นี่พี่น้องบ่ได้ให้เห็นบรรยากาศเนาะ เกือบเกือบสามปีละค่ะ ปีหน้ากะ ลูกน่าจะออกลูกละค่ะ มีดอกต้นหนึ่งค่ะ สวัสดีทั้งหกท่านนะคะ มามืดๆเลยนั่นผ้ามืดๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณอินโฟด้วยนะคะ พามาชมสวนทุเรียนค่ะ เป็นทุเรียนภูเขาไฟค่ะ บ้านนั่นนี่ บุมมี่ ปีนี้รอเบิงสิเป็นแบบใด สวัสดีคนบ้านๆด้วยนะคะ สวัสดีทั้งหกท่านค่ะ พี่น้องเคยกินบ่ทุเรียนภูเขาไฟนี่ค่ะ อู้บรรยากาศดีค่ะ เป็นบรรยากาศบ้านสวนอีกจักหน่อยก็จะตั้งหมูกระทะกันค่ะ โอ้ยพี่น้อง <laughs> เศร้าหาบหาบ ผู้ใดไปเบิ่งคอนเสิร์ตแน่นอค่ะ ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะนั่นนี่ก็บ่ได้ไปนำเพิ่นทั้งบขสขสสามแล้วก็อุดรค่ะบ่ได้ไป เพราะว่ากลับมาพักเนาะค่ะ มาบ้าน แคมปิ้งเนาะคือสิม่วนแม่นค่ะ พี่บุมมี่ยินดีต้อนรับเด้อค่ะ สวัสดีคุณฮักแพงแบ่งปันนะคะ บอกว่าเป็น เอ เอฟ ซี บรรยากาศดีมากเลย แม่นค่ะนี่ค่ะ เป็นบรรยากาศบ้านสวนนะคะ บรรยากาศดีแห้ง ถ้าถ้าถ้านั่นนี่พามาเร็วกว่านี้ก็จะเห็นแสงพระอาทิตย์ค่ะ จะเห็นสวนที่สุดลูกหูลูกตากว่านี้ <laughs> แต่มื้อนี้มาค่ำโพด ก็จะเห็น ก็เลยบ่ได้ให้เห็นดอก นี่ค่ะ พี่น้องก็จะเฮ็ดเป็นสระเขาเอิ้นสระพักน้ำ เอาไว้ดูดไปหดทุเรียนจ้ะ สวัสดีทุกท่านในห้องค่ะค่ะ ขอบคุณพี่บุ๋มมี่ค่ะ สวัสดีทั้งเจ็ดท่านนะคะ อยู่คู่สานี่ก็จะปลูก ปลูกไปจนสุดเลยเด้อค่ะ เนื้อที่สิบห้าไร่เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะคะ อู้พี่น้อง นั่นมาคำแหม ก็เลยบ่เห็นต้นทุเรียนมืดตื้อๆเลยค่ะนี่ นี่แหละค่ะก็พ่อเห็นล่างๆอยู่เนาะค่ะ โอ้ยอันมดกัดค่ะเต้น นี่ค่ะ เป็นสระน้ำเนาะค่ะสระน้ำก็จะมีการปูผ้ายางก่อนเด้ค่ะบ่แม่นว่าเป็นสระแล้วขุดเลยเพิ่นจะปูผ้ายาง เพื่อที่ว่าพักน้ำไว้บ่ให้อ่าเขาเอิ้นหยังแปรสภาพค่ะ เวลาที่ไปหดทุเรียนแล้วอ่าจั่งสิบ่มีผลกระทบ นี่ค่ะ อันเบิ่งอยู่ทางไหนแน่นอค่ะ คอมเมนต์มาได้นะคะ เป็นเนื้อที่สิบห้าไร่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้น่าจะเป็นอ่าบ่ได้แสดงอยู่ไสเนาะค่ะ เพราะว่าเห็นคลิป อันพ่อเอกว่าพาอีหลากลับบ้านเดินทางศรีสะเกษวันที่หนึ่งถึงหกนะคะ คิวงานอยู่ที่กทมนะคะบ่ได้ตามไปค่ะพี่น้อง มาคุยกันค่ะ บรรยากาศสียามแลงแลงป๊าดพี่น้องบรรยากาศดีแฮงเลยค่ะ นี่ บรรยากาศดีมากๆนะคะ คือบ่เห็นปลามันบ่อนปลามันเบิดแล้วบ่ เอายามมื้อแลงมันก็สิขึ้นมาตัว เอ้ย ฝนตกหลายไหลบ่แม่นมันหนีออกเบิดบ่
เต็มแม่แม่ปั๊มน้ำไม่เต็ม
อ๋อสระลึกบ่
เออ
สระกี่เมตรฮึนี่สระสี่เมตรค่ะพี่บุ๋มมี่ เพราะต้องเอาผ้ายางรองเพราะว่าต้องปรับสภาพน้ำค่ะบ่แม่นว่าสระเปล่าๆแล้วดูดไปหดได้เลยเดะค่ะ แล้วเราต้องปรับสภาพน้ำเพื่อว่าแร่หรือแร่อิหยังที่มันอยู่ในดินแหมค่ะ มันจะเฮ็ดให้รสชาติของทุเรียนบ่คงที่ นี่ค่ะ เจาะลงไปสี่เมตร แล้วก็ปูผ้ายางพร้อมค่ะ ก็จะส่งน้ำไปที่
เป็น
สวนทุเรียนนะคะ
เราย้าย
ก็จะต่อท่อค่ะ เป็นสปริงเกอร์หด พี่น้องอยากให้เห็นจังเลย มันไม่มีไฟเนาะ นั่นมาลงมาสวนคำโพด
แล้วก็พูดกับคนที่เขา
มันต้องพักน้ำไว้ก่อน แม่นค่ะ พี่บุญมีต้องพักน้ำไว้ก่อน เพราะว่า อ่า ดินน่ะ เวลาเราฉีดยาหรือว่าอิหยังปุ๋ยลงไปค่ะ แต่ละอย่างน่ะ ธาตุในดินไม่เหมือนกัน เราต้องเอามาพักน้ำก่อน แล้วพอมันพักน้ำแล้วมันจะได้สารอาหารที่คงที่บ่มีหยังมาทำลายมันแหมค่ะ ถ้าตั้งทางนี้เนาะ มันจะสว่าง สระนี่ก็เลี้ยงปลานำเดะค่ะ มีปลานิล ปลา ปลาหยังอีก ปลา ปลา ปลาช่อน อืม ปลาข่อ แต่
ปลาสลิดปลา
ปลาสลิดบักหลายปลาพี่น้องบ่เคยกินจักเทื่อยามฝนตกขึ้นมาพู้น
ปลาแรด
มันล้นสระพู้นไหลออกไปทางพู้นเบิดเลย มืดแล้ว แม่นค่ะ พี่บุญมีเลี้ยงปลาได้ด้วยค่ะ เป็นน้ำ น้ำ น้ำบริสุทธิ์นี่แหละค่ะ เป็นน้ำ เป็นน้ำที่เราเจาะขึ้นมาแหมค่ะ บ่แม่นน้ำประปาเดะ เป็นน้ำที่เรา <coughs> เจาะขึ้นมาจากดินนี่ล่ะค่ะ แล้วก็เฮ็ดตั้ง อ่า เขาเอิ้นหยัง อันสูงสูงน่ะแหมค่ะ นันนี่ก็เอิ้นบ่ถูก นี่ค่ะ เอา เอาให้เพิ่นมา อันนั้นไว้ พี่น้องบรรยากาศดีคัก พี่ อืม รอนะคะ ถ้าเบิ่งปีหน้า ปีหน้า ปีหน้าอีกปีกว่าๆก็อาจจะได้ผลผลิตแล้วนะคะ ก็คือ อ่า ก็รับดูแลสวนอื่นๆนำค่ะ รับดูแลสวนอื่นๆด้วยนะคะ สวัสดีทั้งแปดท่านนะคะ เสียดายมากๆเลย นั่นลงมาคำโพด ไม่ได้เห็นบรรยากาศเลยนะคะ ค่ะแต่งานหลาย ต้นนี้คือใหญ่กว่าหมู่บาดนี่ โอ้ กินเก่งกว่าหมู่ ต้นนี้ส่องทางใดจึงจะเห็น
เอาไฟหัวไปส่อง
มือใหม่จ้า เดี๋ยวมืออื่น <laughs> มืออื่นสิ สิมาแต่เว้น <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง ต้นนี้สูงคักแล้ว เออ ทางนี้กินเก่งบ่ใหญ่กว่าหมู่ นี่สองต้นนี่ เสียเอมันมืดแล้วบ่ได้อันติดไฟเอ พี่ลงมาค่ำโพด บรรยากาศก็จะค่ำแล้ว เห็นแต่ซีโดซีเดพุ่นละพุ่น เห็นแต่สูงต้นสูงซ้ำพุ่น ไม่เห็น บ่เห็นต้นทุเรียนแล้ว มืดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิกางกล้องแล้วเด้อบัดนี้ โอ้ย แถวนี้มีแต่สวนทุเรียนค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะทำเกษตรก็คือทุเรียนเงาะลำไยค่ะ มันจะเป็นขี้ดินสีแดง โอ้ย สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ สิตั้งขากล้อง บักอ้วนมันมาบ่แบม เอา มันบ่รับสายบ่ นี่ แล้วอยู่ไสกระทะบัดนี้ เออซอยสามอยู่ อยู่ส่วนใดของไอ้นี่ เดี๋ยวเด้อค่ะทุกคนค่ะ <laughs> นั่นนี่ตั้งกล้องก่อน โอ้ย มันคืองะออกบ่ได้ สักครู่เด้อค่ะทุกคน เอ้า เดี๋ยว จะไปตอนไหนมื้ออื่น เดี๋ยวเด้อค่ะทุกคนค่ะ โอ้ ขอโทษขออภัยได้หลาย พรุ่งนี้จะไปตอนไหน พรุ่งนี้จะไปตอนไหน เลื่อนแล้ว เนี่ยคือบ่ว่าเลื่อน <laughs> จังสิบ่ต้องมาค่ำ วันนั้นว่าแม่แม่สิมาอยู่บ่เพิ่นว่า แม่เปื่อยเจ้าคือบ่อ่าน แชตกลุ่ม โอ้ เติ้นเติ้นเติ้นมาจับขากล้องให้ยายสิ มันทำไมมันเอาไม่ออกนี่ <laughs> ยูทูบเบอร์ใหญ่นี่ เออ มาทำมาหากินซอยกัน <laughs>
ไม่งั้นถอดไม่ออก
อืมมันมันงะบ่ออกนี่ มันตั้งกล้องบ่ได้จักเทื่อนี่
มันต้องกดแบบ
บ่ มันดันออกจั่งซี้ บ่แล้วเฮ็ดเล็บมาบาดทีนี้เล็บสิหัก ก็มัน นี่งะออกจั่งซี้ ทางใต้มันนี่ <laughs> นี่งะออก ดึงออกเลยนี่ อย่างะแรงได้หักเด้ เอาซุเทื่อมันก็แค่แตะออกซื่อๆมัน
อ๋อนี่เบิ่งเบิ่ง
เออ
เอาเอาสิถือให้
เอาถือเบิ่ง โอ้ย เขาเลยสิด่าหัวขวนละเด้อบัดทีนี้
อย่าหายเด้อจ้า
อย่าหายเด้อจ้ะ นี่ดิ เออโอ้ย
โอ้ โอ้ย
เนาะ อืม เดี๋ยวก่อน
มันไม่หลุดล็อกนะ
อืม ยูทูบเบอร์ร้อยล้าน เห็นแต่พุง อึบ สวัสดีคนดูทั้งห้าท่านนะคะ หันกล่องมาใส่ มืดตึ๊ดตื้อบ่บัดนี้ มันมืดแล้วเด้บัดนี้ หันไปทางทุกคน มาคุยนัวหัวมวนกันบัดนี้ เออ หืม บ่มันยาว มันสูงอยู่ <laughs> เขาเลยสิหัวขวนเด้นี่ มันยาวได้มากๆเลย
สถานการณ์ตึงเครียด
สถานการณ์มันตึงเครียด โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ขาตั้งกล้องก็บ่เป็นใจอิหยังเลย เขาเลยสิเข้ามาจักสวนทุเรียนอยู่ไสผัดสิว่าเด้เนาะ พี่น้อง มื้อนี้คือเป็นจั่งซี้ จนว่าเหนียวเบิดแหมค่ะ อาบน้ำมาใหม่ใหม่มากุมเฮ็ดกล้อง ข่าวข่าวเข้าไปฮอดไส สวัสดีคนดูทั้งสามท่านนะคะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ อย่าฝ่าวด่าเด้อ กล่องคือเป็นจั่งซี้บัดนี้ <laughs> ขอโทษขออภัยนะคะ โอ้ นี่ มาแล้วค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านนะคะ มาคุยกันกับพี่น้อง จะตั้งหมูกระทะอยู่นี่ละเด้อบัดนี้ สวัสดีคนดูทั้งหนึ่งท่านนะคะ ไก่โพดบ่บัดนี้ โอ้พี่น้องขออนุญาตลงไหลเด้อค่ะ จุอันนี้เหลือเกิน น้องคะไลฟ์นี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ นั่นมาค่ำโพดบ่ได้เห็นสวนจ้อย เดี๋ยวมื้ออื่น สิพาเบิ่งแต่เช้าๆเลย แล้วตอนแลงออกมาสวนค่ำโพดค่ะ ก็เลยบ่ได้เห็น สวัสดีสองท่านนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ทุกคนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ